สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับคุณครูเพียงตะวันวิทยาวิโรจน์ในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการสร้างโจทย์ปัญหาจากภาพกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ คุณครูมีภาพมาให้เด็กๆช่วยกันสร้างโจทย์ปัญหาค่ะ เด็กๆทราบดีอยู่แล้วนะคะว่าโจทย์ปัญหาประกอบด้วยสิ่งที่โจทย์บอกและสิ่งที่โจทย์ถาม จากภาพมีแพะสิบเอ็ดตัว มีวัวแปดตัว และมีแกะสี่ตัวค่ะ อันดับแรกเรามาสร้างโจทย์ปัญหาการบวกกันก่อนนะ เราจะเขียนโจทย์ปัญหาโดยนำสิ่งที่โจทย์บอกมาเขียน แล้วตั้งคำถามจากสิ่งที่โจทย์บอกค่ะ เริ่มจากสิ่งที่โจทย์บอกก่อนนะคะ โจทย์บอกจำนวนแรกคืออะไรดีนะ เก่งมากค่ะ มีแพะสิบเอ็ดตัว แล้วจำนวนที่สองล่ะคะ จะเขียนว่ายังไงดี คุณครูจะเอาจำนวนวัวนะคะ มีวัวแปดตัวค่ะ สองจำนวนนี้คือสิ่งที่โจทย์บอกนะคะ เรายังขาดสิ่งที่โจทย์ถามค่ะ เราจะเขียนว่ายังไงดี เด็กๆช่วยคุณครูคิดทีค่ะ โจทย์ปัญหาการบวกคือการรวมกันของจำนวน ดังนั้นสิ่งที่โจทย์ต้องถามคือผลรวมของสองจำนวนนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้ เราควรจะถามคือ คืออะไรดีนะ มีแพะและวัวรวมกันกี่ตัวนั่นเองค่ะ ตัวนี้คือสิ่งที่โจทย์ถามค่ะ จากนั้นเราก็เอามาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกค่ะ จะเขียนได้ว่า สิบเอ็ดบวกแปดเท่ากับจำนวนใด แบบนี้นะคะ และจากภาพเราสามารถเขียนเป็นโจทย์ปัญหาการลบได้ด้วยค่ะ เราจะเริ่มจาก สิ่งที่โจทย์บอกก่อนนะคะ เราจะเอาภาพไหนดีคะ เอาสิ่งที่โจทย์บอกอันที่หนึ่งก่อนนะคะ เอา มีแกะสี่ตัว และโจทย์สิ่งที่โจทย์บอกจำนวนที่สองคืออะไรดีนะ มีแพะสิบเอ็ดตัวก็แล้วกันค่ะ แล้วสิ่งที่เราควรจะถาม เราควรจะถามว่ายังไงดีคะ เด็กๆสังเกตและเปรียบเทียบสิ่งที่โจทย์บอกดีไหมคะ เราสามารถเปรียบเทียบจำนวนแพะและแกะ โดยใช้คำว่ามากกว่าหรือน้อยกว่ามาเขียนในโจทย์ปัญหาการลบ เราจะเขียนว่า มีแพะมากกว่าแกะกี่ตัวค่ะ ตัวนี้เป็นสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ โจทย์ปัญหาการลบค่ะ มีทั้งสิ่งที่โจทย์บอกและสิ่งที่โจทย์ถามครบแล้วนะคะ จากนั้นเราก็มาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบ เด็กๆสังเกตว่าในโจทย์ปัญหาการลบนั้นนะคะ เราจะเอาจำนวนที่มีค่ามากมาเป็นตัวตั้งนะคะ ในข้อนี้ก็คือจำนวน สิบเอ็ด นะคะ เราเอามาเป็นตัวตั้ง ลบด้วย สี่ ค่ะ เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ว่า สิบเอ็ด ลบ สี่ เท่ากับเท่าไร แบบนี้นะคะมาดูตัวอย่างภาพในข้อนี้กันค่ะ จากภาพเด็กๆจะสังเกตเห็นอะไรบ้างคะ มีคนตอบมาแล้วค่ะ แก้วตามาช่วยตอบเลยค่ะ แก้วตาบอกว่ามีไก่อยู่ในรั้วเจ็ดตัว อยู่นอกรั้วห้าตัว แล้วเราจะถามว่ายังไงดีนะเด็กๆ มีใครจะอาสามาตอบบ้างนะมีคนมาตอบแล้วค่ะ ใบบัวค่ะ ใบบัวมาช่วยตอบค่ะ ใบบัวจะตั้งคำถามว่า มีไก่ทั้งหมดกี่ตัว อ่า มีสิ่งที่โจทย์บอกแล้ว มีสิ่ง มีคำถามแล้วเรามาเรียงโจทย์ปัญหากันใหม่นะคะ เรียงให้สวยงามเลยค่ะ เราจะเอาสิ่งที่โจทย์บอกสองจำนวนนะคะ มาเขียนก่อน เขียนแบบนี้ค่ะมีไก่อยู่ในรั้วเจ็ดตัว อยู่นอกรั้วห้าตัว สองจำนวนนี้คือสิ่งที่โจทย์บอกนะคะ แล้วสิ่งที่โจทย์ถามก็คือ มีไก่ทั้งหมดกี่ตัวค่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ เมื่อทราบแล้วเราก็นำมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกค่ะ เราจะเขียนว่า เจ็ดบวกห้าเท่ากับเท่าไร ใช่ไหมคะเด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ งั้นเราไปเขียนโจทย์ปัญหาการลบต่อกันเลยค่ะ ยังอยู่ในภาพเดิมอยู่นะคะ เรามาเขียนโจทย์ปัญหาการลบกันค่ะ จากภาพสิ่งที่โจทย์บอกคืออะไรคะ เราจะเขียนสิ่งที่โจทย์บอกก่อนค่ะ มีไก่อยู่ในรั้วเจ็ดตัว อยู่นอกรั้วห้าตัวเราจะเขียนคำถามการลบอย่างไรดีนะคะ นักเรียน ใบบัวบอกว่า ไก่อยู่ในรั้วมากกว่าอยู่นอกรั้วกี่ตัว นี่เป็นคำถามที่ใบบัวเขาตั้งขึ้นมานะคะ เก่งมากๆเลยนะคะ เรามาเรียงโจทย์ใหม่ได้แบบนี้ค่ะ เอาสิ่งที่โจทย์บอกสองจำนวนมาเขียนก่อนค่ะ มีไก่อยู่ในรั้วเจ็ดตัว อยู่นอกรั้วห้าตัวนะคะ แล้วก็เอาสิ่งที่โจทย์ถามก็คือ ไก่อยู่ในรั้วมากกว่าอยู่นอกรั้วกี่ตัวค่ะ แล้วเราก็นำมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ค่ะ ได้แบบนี้ค่ะ เจ็ด ลบห้า เท่ากับจำนวนใดค่ะ และเราสามารถเขียนโจทย์ปัญหาการลบได้อีกไหมคะนักเรียน แก้วตาบอกว่า มีไก่ทั้งหมด สิบสอง ตัว อยู่นอกรั้ว ห้า ตัว นะคะ แล้วคำถามคืออะไรดีนะ คำถามก็คือ ต้นกล้าบอกว่า มีไก่อยู่ในรั้วกี่ตัวล่ะ แบบนี้นะคะ เราจะนำสิ่งที่แก้วตาและต้นกล้าบอกเอามาเรียงใหม่ได้แบบนี้ค่ะ เขียนเป็นโจทย์ปัญหาได้แบบนี้นะคะ มีไก่ทั้งหมด สิบสอง ตัว อยู่นอกรั้ว ห้า ตัว นี่เป็นสิ่งที่โจทย์บอกนะคะ ที่แก้วตาเขาบอกไว้ แล้วสิ่งที่โจทย์ถามที่ต้นกล้าบอกไว้ก็คือ มีไก่อยู่ในรั้วกี่ตัว จากโจทย์นี้นะคะ เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า ได้ว่าไงคะ เราจะเอาจำนวนที่มากที่สุดคือ สิบสอง มาเป็นตัวตั้งในการลบใช่ไหมคะ เขียนได้ว่า สิบสอง ลบห้า เท่ากับเท่าไรนะคะ เราสามารถเขียนโจทย์ปัญหาการลบได้สองแบบนะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองไปฝึกโจทย์ปัญหาในข้อต่อไปกันค่ะ เรามาฝึกสร้างโจทย์ปัญหาจากภาพนี้ดูนะคะ เริ่มจากโจทย์ปัญหาการบวกก่อนค่ะ โจทย์ปัญหาการบวกก็คือการนำมารวมกันค่ะเด็กๆ จากภาพเด็กๆสังเกตในถาดค่ะ มีมะม่วงสุกทั้งหมดกี่ผลคะ ลองนับดูค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเขียนกันค่ะ ใช่แล้วค่ะ มีมะม่วงสุกในถาด สิบห้า ผลค่ะ เราจะเขียนแบบนี้นะคะ แล้วอยู่ในตะกร้าที่ต้นกล้าถืออยู่กี่ผลคะ ถูกต้องแล้วค่ะ อยู่ในตะกร้าสามผลนะคะ เราจะรวมมะม่วงค่ะ เราจะเขียนว่า มีมะม่วงสุกทั้งหมดกี่ผล เขียนแบบนี้นะคะ เรามาเขียนสิ่งที่โจทย์ถามก่อนนะคะ เราจะเขียนสิ่งที่โจทย์ถามว่ามีมะม่วงสุกทั้งหมดกี่ผล แล้วเขียนสิ่งที่โจทย์บอกสองจำนวนคือ คืออะไรคะ มีมะม่วงสุกในถาดสิบห้าผล อยู่ในตะกร้าสามผลค่ะ จากนั้นเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะ เขียนได้ว่า สิบห้า บวก สาม เท่ากับจำนวนใด อันนี้เขาเรียกว่าประโยคสัญลักษณ์นะคะ เด็กๆอาจคิดคำตอบเลยได้ก็ได้นะคะ ได้เท่าไหร่คะ ได้สิบแปด แต่ตอนนี้เราไม่ต้องเขียนลงไปนะคะ เราเขียนแค่ประโยคสัญลักษณ์ก็พอค่ะ ต่อไปเรามาเขียนโจทย์ปัญหาการลบกันค่ะ เราจะเริ่มจากสิ่งที่โจทย์บอกค่ะ มีมะม่วงสุกในถาดสิบห้าผลกับอะไรคะ อยู่ในตะกร้าสามผลนะคะ แล้วเราจะเขียนคำถามโจทย์ปัญหาการลบว่ายังไงดีล่ะ เรามาเปรียบเทียบดีกว่านะคะ เราจะเขียนคำถามโดยการเปรียบเทียบมะม่วงนะคะ เราจะเขียนได้ว่า มะม่วงในตะกร้าน้อยกว่าในถาดกี่ผลนะคะ จากนั้นเขียนสิ่งที่โจทย์ถามก่อนค่ะ คือ มะม่วงในตะกร้าน้อยกว่าในถาดกี่ผล แล้วเขียนสิ่งที่โจทย์บอกสองจำนวนคือ มีมะม่วงสุกในถาดสิบห้าผล อยู่ในตะกร้าสามผลนะคะ ขั้นต่อไปเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบค่ะ เขียนยังไงดีคะ ใช่แล้วค่ะ ในการลบ เราจะต้องเอาจำนวนที่มากกว่ามาเป็นตัวตั้งแล้วลบด้วยตัวลบ ดังนั้นประโยคสัญลักษณ์การลบในข้อนี้ก็คือ สิบห้า ลบ สาม เท่ากับจำนวนใด เด็กๆสังเกตนะคะ สิบห้า เป็นจำนวนที่มากนะคะ เอามาเป็นตัวตั้ง ลบด้วยตัวลบคือสามนะคะจำนวนใดหรือตัวไม่ทราบค่า เขียนแทนด้วยช่องสี่เหลี่ยมค่ะเรามาฝึกสร้างโจทย์ปัญหากันอีกสักข้อนะคะ มาดูภาพค่ะ ในภาพนะคะ มีฝรั่งกี่ผลคะ ห้าผลใช่ไหมคะ แล้วก็มีชมพู่อีก ลองนับดูสิคะ มีชมพู่สิบสี่ผลนะคะ เราจะเริ่มจากการเขียนโจทย์ปัญหาการบวกก่อนนะคะ เราจะนำสิ่งที่โจทย์บอกมาเขียนก่อนได้ว่ายังไงคะ โจทย์บอกอะไรเราคะ จากภาพ มีฝรั่งห้าผลค่ะ และบอกอะไรอีก มีชมพู่สิบสี่ผลนั่นเองค่ะ สองจำนวนนี้เป็นสิ่งที่โจทย์บอกใช่ไหมคะ แล้วเราก็มาตั้งคำถามค่ะ ตั้งคำถามการบวกง่ายมากๆเลยค่ะ ก็คือการรวมกันนั่นเอง เราจะเขียนว่า มีฝรั่งและชมพู่ทั้งหมดกี่ผลค่ะ จากนั้นนำมาเขียนสิ่งที่โจทย์ถามก่อนค่ะ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ มีฝรั่งและชมพู่ทั้งหมดกี่ผล แล้วก็เอาสิ่งที่โจทย์บอกสองจำนวนมาเขียนไว้ค่ะ มีฝรั่งห้าผล มีชมพู่สิบสี่ผล ขั้นต่อไปก็คือนำมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกค่ะ เราจะเขียนได้ว่า ห้า บวก สิบสี่ เท่ากับจำนวนใด เขียนแทนด้วยช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ต่อไปเขียนเป็นโจทย์ปัญหาการลบค่ะ โจทย์ปัญหาการลบเราก็เริ่มจากสิ่งที่โจทย์บอกสองจำนวนคืออะไรคะ มีฝรั่งห้าผล กับมีชมพู่สิบสี่ผลเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นเราจะมาเขียนคำถามของโจทย์ปัญหาการลบนะคะ เราจะถามโดยการเปรียบเทียบค่ะ เราจะเปรียบเทียบว่า มีชมพู่มากกว่าฝรั่งกี่ผลค่ะ แล้วนำมาเขียนเป็นสิ่งที่โจทย์ถามค่ะ มีชมพู่มากกว่าฝรั่งกี่ผลนะคะ แล้วเขียนสิ่งที่โจทย์บอกด้วยค่ะ สองจำนวน มีฝรั่งห้าผล มีชมพู่สิบสี่ผล ขั้นต่อไปก็เอาไปเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบนะคะ โดยเอาจำนวนที่มากเป็นตัวตั้ง จะเขียนได้ว่า สิบสี่ ลบ ห้า เท่ากับจำนวนใด เขียนแทนด้วยช่องสี่เหลี่ยมค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียน เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน ไม่ยากเลยถ้าเราหมั่นฝึกฝนนะคะ และสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้ก็คือ การสร้างโจทย์ปัญหาต้องมีทั้งส่วนที่โจทย์บอกและส่วนที่โจทย์ถามค่ะ ขอให้นักเรียนกลับไปทบทวนโดยการทำแบบฝึกหัดให้เรียบร้อย แล้วเจอกันใหม่คราวหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ